ฟุตบอลโลกครับรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับค่ำคืนวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าเป็นทีมชั้นนำของโลกครับอังกฤษครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านลัตเวียนั่นเองครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับในค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างอังกฤษเนี่ยพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าอยู่เยอะพอสมควรครับเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตู4เมล็ดครับถึงจะได้เฮสำหรับคู่นี้ครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาแล้วครับใครจะว่ายังไงก็ตามแต่วันนี้ครับนัดขออนุญาตวัดใจฟุตบอลลองบอลอย่างรัสเวียครับแพ้ไม่ถึงแนวต้านไม่ถึง4เมล็ดอย่างแน่นอนครับเจ้าถิ่นอย่างอังกฤษครับต้องยอมรับก่อนว่าพวกเขาดูดีกว่าในทุกมุมจริงๆไม่ว่าจะเป็นอันดับแรงกิ้งของโลกคุณภาพของตัวนักเตะและขุมกำลังรวมไปถึงเกรดบอลระบบทีมทุกอย่างดีกว่าหมดครับตัวผู้เล่นหลักๆจากลีกชั้นนำทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแฮร์รี่เคนฟิลโฟเดนครับทางด้านของโคพาเมอร์จูดเบลลิงแฮมและยังอีกเยอะเสียเหลือเกินแต่สุดท้ายแล้วอย่าลืมนะวันนี้เราว่ากันในเรื่องของแนวต้านเกมล่าสุดครับอังกฤษเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนียครับไป2-0ส่วนลัตเวียเองครับก็บุกไปชนะทางด้านของอันเดอร่าครับมา0-1ค่ำคืนวันนี้บุกมาเป็นรองทุกมุมจริงๆครับแต่ว่าถ้าจะแพ้ถึง4เมล็ดแม่ก็ยังแอบมองว่าลัตเวียวันนี้เอาอยู่นะไม่ถึงอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปที่นัดหยิบยกมาฝากค่ำคืนวันนี้วัดใจฟุตบอลลองบอลครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างรัสเวียได้เลยครับแพ้ไม่ถึง4เมล็ดอย่างแน่นอนจัดไปครับ คู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับจะเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านอย่างซานมาริโนครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโรมาเนียคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับผู้มาเยือนอย่างโรมาเนียถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะครับวันนี้ต้องชนะและชนะขาดเยอะด้วยถึงจะได้เฮ3เมล็ดแค่ยกต้อง4เมล็ดถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาใครจะว่ายังไงก็ตามครับวันนี้ ขอวัดใจฟุตบอลลองบอลครับเจ้าบ้านอย่างซานมาริโนครับวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้ไม่ถึง3เมล็ดครับเจ้าถิ่นอย่างซานมาริโนครับต้องยอมรับกันว่าคุณภาพโดยรวมเกรดฟุตบอลมาตรฐานรวมไปถึงขุมกำลังเนี่ยเป็นรองโรมาเนียอยู่เยอะมากๆครับเกมล่าสุดเองเนี่ยก็เพิ่งพ่ายกับไซปรัสไป2-0ส่วนโรมาเนียครับแม่เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านครับพ่ายให้กับทางด้านของบอสเนียไป0-1แต่คุณภาพก็ยังเป็นโรมาเนียที่ดีกว่าจริงแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกครับเราว่ากันด้วยเรื่องของแนวต้านต้องชนะขาดถึง4เมล็ดแบบนี้แม่ก็ยังแอบว่าเป็นงานที่ยากของโรมาเนียอยู่เยอะพอสมควรครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วครับวัดใจเจ้าบ้านอย่างซานมาริโนพวกเขาจะสู้ได้อย่างสนุกและสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับวันนี้ไม่ถึง4เมล็ดอย่างแน่นอนจัดไปที่เจ้าบ้านอย่างซานมาริโนได้เลยครับ คู่ที่3ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับวันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านอย่างลิทัวเนียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเยือนอย่างฟินแลนด์สำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันครับเพราะว่าแนวต้านเนี่ยเปิดมาให้ฟินแลนด์เนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้นครับเงื่อนไขวันนี้ถ้าฟินแลนด์บุกมาเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งทางฟินแลนด์บุกมาและคว้าชัยได้ในค่ำคืนวันนี้ก็ได้เฮกันแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาวันนี้ขออนุญาตวัดใจฟินแลนด์ครับวันนี้เนี่ยนัดมองว่าฟินแลนด์ไม่แพ้แหละเป็นโจทย์แรกแต่ว่าจะชนะได้หรือเปล่าขึ้นอยู่ในเกมอีกทีนึงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ฟินแลนด์จะบุกมาคว้าชัยในค่ำคืนวันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเจ้าถิ่นอย่างลิทัวเนียครับในเรื่องของคุณภาพโดยรวมรวมไปถึงเกรดบอลและก็คุณภาพของตัวนักเตะเนี่ยก็ยังเป็นรองครับทีมเยือนอย่างฟินแลนด์อยู่ในระดับหนึ่งแต่วันนี้พวกเขาได้เปรียบเล่นในบ้านครับเกมล่าสุดเองลิทัวเนียก็บุกไปพ่ายกับโปแลนด์ครับมา1-0ส่วนฟินแลนด์ครับบุกไปเบียดเอาชนะทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างมอนต้าเนี่ยมา0-1ครับวันนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเพราะผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ดีด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าด้วย ranking ด้วยคุณภาพของตัวนักเตะยังคงมองว่าเป็นทางด้านฟินแลนด์ที่ดูดีกว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ฟินแลนด์วันนี้จะบุกมาเบียดเอาชนะเจ้าบ้านครับอย่างลิทัวเนียไปได้มองฟินแลนด์ได้เลยครับ3ทีมครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดแล้วกันนัดจัดมาให้ไปแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าชอบทีมไหนตามมาได้เลยส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ตามมาเจอกันในชมรมได้เลยครับทางเข้านะทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเชียร์แบบมีสติ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ